แล้ววันนี้เราอยู่ที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับเรามี trip ที่จะไปเกาะห้องกันส่วนเกาะห้องจะเป็นยังไงเลนอาจจะมัวๆนิดนึงเพราะว่าผ่านการดำน้ำมาครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกาะห้องจะสวยงามขนาดไหนกับเที่ยวติดเทรน พอไหม พอไหม จุดชมวิวเกาะห้อง360 องศาพระเจ้าช่วยไปแล้วไม่ขึ้นแล้วโคตรสูงเลยดีนะเขาทำทางอย่างนี้คือไม่ได้เป็นทางเดินแบบธรรมชาติไงมันยังมี step ให้พักบ้างแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย เฮ้ย โอ้โห อันนี้อย่างชัน เดินให้เด็กมันดูไอ้วี่ดูไว้นะการที่จะมาท่องเที่ยวกันมาทำงานนี้มันต้องมีการออกกำลังกายมีความเหนื่อยกันบ้างสัมผัสธรรมชาติบ้างไม่ใช่อะไร นอนนั่งรออยู่ข้างล่าง ออน โห ลองมองย้อนกลับไปดิ นี่แค่ น่าจะครึ่งทางดูทางที่ต้องเดินขึ้นไปคิดถูกคิดผิดไว้เนี่ยกู และตอนนี้เรามายืนอยู่ที่จุดสูงสุดของวิว 360 องศาหนึ่งเดียวในทะเลอันดามันอุทยานแห่งชาติเกาะห้อง เดินขึ้นมาโคตรเหนื่อยเลยแต่อยากบอกว่า วิวสวยมากผมดูได้แค่นี้นะครับ ผมไม่สามารถที่จะเดินไปตรงริมได้กลัวความสูงกลัวความสูงที่เหลือ ชมบรรยากาศกันไปเลยฮะผมไปรอ step ล่างตรงนี้ เป็นไงฮะวิวข้างบนสวยเลยนั่งเหงื่อท่วมเลยเหนื่อยจริงแต่คุ้มขึ้นไปฮะมาที่เกาะห้องต้องขึ้นไปด้านบนนะแล้วก็ลงมานั่งอย่างนี้ 11 โมงเราขึ้นเรือ ไปต่ออีกที่หนึ่งครับ พี่เขาจอดมาให้เราถ่ายรูปที่ป่าโกงกางลองแวะมาดูฮะนี่เป็นเกาะห้องลากูนที่ไกด์พี่น็อกเขาแนะนำมานะครับเจ๋งเลยฮะเดี๋ยวจะให้นักท่องเที่ยว ขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่ครับ ก็ผักเบี้ยนอนกับเล่นน้ำเลือกเอาทำอะไรดีเดี๋ยวเราจะปูเสื่อแล้วก็อาบแดดกันตรงนี้เลยเพราะอยากได้ผิวสีแทน แทนสีขาวแทนสีขาว มองสิมองทะเลนี่ฮะทะเลแหก ทะเลแหวกเดินได้ถึงตรงบริเวณธงนะเขาบอกอย่าเดินมากไปกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะดึงลงไปก็จะเป็นทะเลแหวกเล็กๆนะครับจากเกาะผักเบี้ยแล้วก็ไปเกาะอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงนี้ แค่นี้พอและที่สำคัญฮะเราเจอครับสัตว์สงวนเราเจอสัตว์สงวนฮะ ปลาพยูน <laughs> นี่ฮะเป็นสัตว์สงวนของประเทศเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ล่องคลองสระแก้วจังหวัดกระบี่ค่ะ คือคนที่มากระบี่ส่วนใหญ่จะคิดว่าเราต้องไปเที่ยวเกาะไปเที่ยวทะเลอะไรแบบนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่าที่นี่เนี่ยเรามีการล่องคลองแบบนี้ด้วย โดยการที่เขาจะมีเรือคายักแบบนี้ ซึ่งใครที่พายไม่เป็นนะ เดี๋ยวพี่เขาจะก็มีบริการพายให้เช่นเดียวกัน ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำอเมซอนของกระบี่เลยนะคะ ส่วนจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน น้ำที่นี่ใสมากๆนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะได้เห็นนะ เราจะเห็นตัวปลาว่ายกันเต็มไปหมดเลยอะเอาจริงใสกว่าน้ำที่อาบที่บ้านนี่ <laughs> น้ำที่นี่มันใสเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาด้านบนนะคะ เป็นน้ำที่ผุดมาจากใต้ภูเขา ซึ่งมีภูเขาถึง6ลูก วันนี้เราถือว่าเราโชคดีมาก เพราะว่าเรามาเป็น trip แรกๆ น้ำมันจะยังใสอยู่ พี่เขาบอก
ชนชนชน มือไม่พายเอาขาลาน้ำ
เขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันยังใสอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เป็นกลุ่มแรกๆที่ได้เอาเท้าลาน้ำ
แล้วตอนนี้เราเดินทางมาเป็นจุดกลับเรือละมา1กิโลกลับ1กิโลถือว่าโอเคนะและที่สำคัญคือราคาถูกใครบอกว่ากระบี่เนี่ยมีแต่ทะเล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  คลองสระแก้วตอบโจทย์ฮะมากันเยอะๆนะที่สำคัญคือคนที่ชุมชนเนี้ยเขารวมตัวกันทำขึ้นมา
คลองสระแก้วอยู่กระบี่นะไม่ได้ไปสระแก้วนะ
เหนื่อยกล้ามแขนขึ้นเป็นมัดๆเปียกยันกุ้งเกง
ทำไมเราไม่ใส่รองเท้าเข้ามาวะหน้าตีนบางกว่าหน้าอีกตอนเนี้ย ที่นี่นอกจากว่าจะนั่งพายเรือชมบรรยากาศริมคลองสระแก้วได้แล้วตรงนี้เนี่ยยังสามารถลงไปเล่นน้ำกับหมู่มวลปลาได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องลงไปว่ายน้ำกับปลามาแบบนี้มันต้องลงน้ำจริงๆลงก่อนเลย
โหชีวิตตัวก็สั้นเนี่ยคนธรรมดาปกติเนี่ย เขาก้าวขึ้นเฉยๆเขาก็ขึ้นแล้วไปฮะไป หมกตึกกัน
ตกหมึก
และตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือเป็นเรือเดินสมุทรที่เราจะเดินทางไปกลางทะเลแล้วเราก็จะไป หมกตึกกันนะฮะ
ตกหมึกตกหมึก
เดี๋ยวไปดูกันฮะบรรยากาศยามเย็นทะเลอันดามันที่จังหวัดกระบี่ครับ และก่อนที่เราจะขึ้นเรือแน่นอนครับสิ่งที่เราต้องทำคือต้องใส่เสื้อชูชีพ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เราจะทำการตกหมึกโอ้โหคลื่นที่เห็นโยกๆอย่างนี้เนี่ยคลื่นเราอยู่ที่ทะเลอันดามัน ตรงไปนู่นจะไปเกาะพีพีนะฮะ
นู่นเกาะพีนู่น
อ๋ออยู่นู่น ผมนี่สามารถลุยได้เลยใช่ไหมพี่ แล้วเวลาเบี่ยงไปผมก็ปล่อยนิ้วออกมาฮะ ดูสิครับว่าผมจะตกได้หรือเปล่าเราจะรู้ได้ไงว่ามันตกได้พี่มันจะดึงใช่ไหม ไปเลยลูกลุยลูก ทุกคนจะต้องอิ่มท้องเราจะได้กินหมึกสดๆกันไม่มีแรงดึงเลยนะ
อาการมันเป็นยังไง
สบายดีแต่นานกว่านี้ไม่รู้ ตอนนี้ยังโอเคมากโอเคมากขิงไปก่อนละ แสงกำลังสวยเลย
แอคอาร์ต หนูนั่งเรือมาเยอะแล้วหนูไม่เมาหรอกให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเอง นั่งเป็นหมาหงอยเลยหมาเศร้าอ่ะ ตึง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 ไป อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ระวังพ่นหมึกนะทำไมเก่งจัง ไม่มีเลยไม่มีสักแอะหนึ่งกูเนี่ย มาแล้วโอ้ยสุดยอดไม่น่าเชื่อครับพี่น้องโอ้โห ปลาหมึกทิพย์ครับผม ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เราต้องอะไรแบบทิพย์ๆให้หมดนะฮะมโนไปก่อนว่าตกได้แล้ว พระอาทิตย์ตกแล้วฉันยังไม่ได้หมึก ก็เป็นอีกหนึ่ง feel อีกหนึ่งบรรยากาศนะไม่ได้คิดว่าจะตกได้แล้วแต่มันได้ feeling ในการนั่งตกปลาดูทะเลดูพระจันทร์ดูดาวอ่ะแต่แบบดี ตกต่อไปครับ นี่ฮะอันนี้ปลาหมึกที่พี่เขาเตรียมไว้ให้เราไม่โกหกกันคือพี่เขามีเขาเรียกว่าประสบการณ์สูงเผื่อสำหรับ trip ไหนที่ใครเช่าเรือมาแล้วปรากฏว่าตกอะไรไม่ได้เลยเขามีสำรองไว้ให้จะได้ feeling บรรยากาศกินกลางทะเลส่วนอันนี้ฮะวันนี้เราโชคดีมากตกมาได้2ตัวเราก็จัดกันแบบสดๆเลย หวานหวานเลย
แล้วคนนี้ว่าไง
เป็นยังไง มันดูด
อันนี้อ่ะ เออเมื่อกี้มันก็ดูดหนูก็รู้สึก
ดูด ก็นี่คือทริปเล็กๆการมาตกหมึกที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่ผมว่าลองเช่าเรือมาตกหมึกตอนกลางคืนก็ได้ผมว่าได้บรรยากาศส่วนทั้งหมดเลยการตกหมึกอะไรพวกนี้อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวง หวีว่าไงหวี หวีเมาเรือ สภาพไป กลับฝั่งฮะตรงนี้ตื่นไปไหว้พระแล้วก็เดินทางไปต่อที่งาพัง
พังงา